มาเดินสำรวจเห็ดในวันนี้ดูสิป่าสวยมากทุกคน แล้วก็มีเห็ดออกด้วยนะทุกคนนะ ไปดูกันเลยจ้ะ คุณพี่เจออะไรไหม
ดูสิ
นี่
ทันกันแล้ว
โอ้ยทุกคนเห็ดคันตะเลว นี่จ้า
เดินช้าๆดูดีๆเพราะว่าสีกับใบไม้ก็จะคล้ายกันเนี่ย
เห็ดคันตะเลวเบลยี
มันจะเหลือง
อุ้ยสวยไหม
ซุ้มนี้สวย
สว
สวยงาม
ย
เนี่ยหนูพอกินแล้วเนี่ย
ใช่ไหม สวยงามอลามตา
ถ่ายอุ้ยงาม
สุดยอด อะไรคุณ พี่น้องพญานางงามพอเห็ดคันตะเลวครั้งแรกในชีวิต Take it up สิ <laughs> ไม่มีเลยจ้ะ
Oh, it's under the stone.
คุณนะพี่น้อง หายากแห้งดอกเห็ดดอกนี้ ให้นางงามไปกินมื้อแลงพี่น้องจ้า มันก็ขี้ลายแท้ นางงามมันก็ขี้ลายคือเธอแท้ <laughs>
Scheiße.
ครั้งแรกในชีวิตของนาง เนี่ยพี่น้องนี่ก็คือเห็ดคันตะเลวนะจ๊ะคุณพี่นำเสนอ
นำเสนอ
คุณพี่ภูมิใจนำเสนอไปคุณพี่ไป
ไปต่อกันดูตรงโน้นที่เหลืองๆนะอะไร
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วแน่นะ โอเค
ข้างหลังเนี่ยคุณพี่
ยังมีอีกข้างหลังยังมีอีกยังไม่หมด
ยังมีอีกใช่ไหมคะยังเหลือใช่ไหมคะ
ยังไม่หมด
ไหนอู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงว้าย
ยังไม่หมด
นี่ก็ใช่ค่ะทุกคน
ยังไม่หมดดูดีๆมีอีกเยอะ
นี่ ดูดีๆ นี่นะพี่น้อง เห็ดคันตะเลวจ้ะนี่ก็ใช่จ้ะโอ้ยออกจากป่าไปได้เด้อมานี่เด้อพี่น้อง มืดแล้วน่ะ โอ้นี่ดอกใหญ่ พี่น้องจะเบิ่งแหม เสียดายเนาะมันหักมัน ขอบมันเหรอ เนี่ย โอ้ยมันหัก มันหักก็ต้องปล่อยเขาไว้แล้วเนาะ ปล่อยเขาไปตามกรรม เห็นบ่พี่น้องเห็ดคันตะเลวจ้า เห็ดแตรเนาะเห็ดแตรสีเหลือง พี่น้องจ๋าอุ้ย เลิศอยู่ พี่น้องนางงามมาเจอเห็ดจ้า อุ้ยยังไงฉันว่าอะไรตรงนี้มันเหมือนเห็ดเนี่ย เห็นไหมในที่สุดมันก็เป็นเห็ดจริงๆด้วยเลยทุกคนพี่กัลยาอยู่ไหนหนอ <laughs> พี่น้อง อู้ลูกแฝดเดี๋ยวให้คุณพี่กัลยามาเก็บดีกว่าวันหลัง No not yet ไป เลิก เห็ดคันตะเร็วเหลือง
ว้ายกันจะแล้ว เก็บเลยปะ
เก็บเลยคุณพี่นี่ไงเห็ดคันตะเร็วเนี่ย
โอ้เจอเลยกันจะแล้ว
เต็มหมดเลยนี่ทุกคนนี่ไงเหลืองๆ
ว้าย เฮ้ยเขากำลังขึ้นเบิร์ด
เห็นไหม
โอ้ยแล้วพี่เดินเลยไปได้ยังไง
เอาไหมเนี่ย
ฮะเอาดิมันไว้อย่างนี้ก็
คนมาเก็บใช่ไหม
คนมาเก็บ
เห็นไหมพี่น้องเห็ดคันตะเร็วด้วยจ้ะ
นี่
ใช่ไหมจ๊ะ
เขาก็เก็บหมดเลย
เลิศเห็ดคันตะเร็วใช่หรือเปล่า
ว้ายเจออีกแล้วเหรอ
นี่
ว้ายเบิร์ดโอ้ยดอกสวยมากเฮ้ยดอกใหญ่โอ้ยนี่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 ดอก
เห็นไหม ดอกเบอเอิบเลย จะมั่มจำเก็บ
ว้าย นี่นี่นี่ซุ้มนี้นี่
นี่ก็ใช่เอาเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะ คุณพี่ขาคันตะเร็วค่ะ คันตะเร็วนะ
อันนี้เขาเฉาะแล้ว เดี๋ยวต้องปาดออก
ปาดออกนะคะ
มันฉ่ำน้ำอ่ะ
นี่สวยๆเลยจ้า
ไปเดินนางขึ้นตอนไหนเนี่ยไม่เห็น
นี่เห็นไหม
เอาขา
สวยๆเลยจ้ะ
เอาขา
คุณพี่ก็จัดอีกสละ
เอาขาเอาขา
ใช่ไหมฮะทุกคนดูสิหลังจากที่เก็บเห็ดผึ้งไปเราก็ได้เห็ดคันตะเร็วนะจ๊ะ พี่น้องเห็ดคันตะเร็วจ้ะ เห็นบ่ เลิศ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็ดคันตะเร็วสวยๆพี่น้อง นี่ อาจจะดอกเล็กอยู่นะแต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆเราก็ได้เยอะเอง
โอ้ยได้เห็ดผึ้งแม่มด
ไหน
นี่เห็นไหม หนูเดินเลยไปได้ไงอะ
อุ้ยฉันมองไม่เห็น อุ้ย อันนี้กินไม่ได้โอ้กินได้อยู่เหรอ
โอ้ ใครบอกเห็ดผึ้งแม่มด
อุ้ยเลิศ
นี่อันนี้ปาดออกเนี่ย
ปาดหัวดำมันออกใช่ไหมครับ
เออปาดหัวดำๆเขาออก
วิธีการทำเห็ดคันตะเร็ว
เราก็จะได้เห็ด เราก็จะได้เห็ดสวยๆที่เราต้องออกเพราะว่าอะไรขี้หญ้าไง
ใช่ไหมฮะ
ขี้หญ้ามันเกาะ
แต่มันก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ออกเยอะ พอเดี๋ยวพอไปแช่แล้วมันก็ออกเกลี้ยงแหละ มันก็สะอาด
นี่เห็นไหมสวยๆเลยทุกคน
ดอก
จะมั่มเนาะ
เนาะพอเราไปแช่น้ำร้อนกับน้ำส้มมันขาวพวก
ไป เจอคุณนายวีมแล้วมาดูซิคุณนาย
ฮัลโหลวิม
เขาอุตส่าห์มารับ นี่ดูซิเราได้อะไรเนี่ย
เขามารับ Dat is een beetje lekker eten, hè?
Oh, my favorite.
Ja, is lekker, hè? Nu nog niet proeven, ze niet proeven maken. Hoe, hè? Wel. Ze be lekker eten.
ได้เยอะเลยไป
Bijna hallo.